สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Phakbung Channel นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของช่องนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะพาไปดูสับปะรดนะคะแล้วจะไปดูด้วยว่า วิธีการเลี้ยงมันยากขนาดไหนนะคะ งั้นเราไปกันเลย ค่ะ อันนี้เราก็ถึงร้านต้นสับปะรดสีแล้วค่ะ แล้วเราก็จะไปถามคุณตากันว่าการเลี้ยงสับปะรดสีเนี่ยมันยากขนาดไหน งั้นเราไปกันเลยค่ะ ตามมาตามมา คุณตาคะคุณตาอยู่ไหนคะ สวัสดีค่ะคุณตา
สวัสดี
ลุกขึ้น ทำอะไรอยู่คะเนี่ยคุณตา
กำลัง ทำสับปะรด
อยากจะทราบว่าการปลูกสับปะรดนี่ยากไหมคะ
ไม่ยากเลยใช้กับมะพร้าวอย่างเดียว
แล้วต้องใช้เวลาเติบโตกี่วันหรือว่าเป็นเดือนเหรอคะ
เป็นเดือนครึ่งเดือน แล้วแต่พันธุ์
อ๋อแล้วแบบการรดน้ำนี่รดเป็นเวลาหรือยังไงคะ
ลด3 วัน 5 วันลดที
อ๋อค่ะแล้วแบบถ้าแดดนี่มันต้องเป็นแดดแรงหรือต้องยังไงคะหรือแบบแดดไม่ใช่ไม่ถูกแดด
ใช้แดดถูก ใช้สแลม60
อ๋อเอาสแลมคลุมให้มันไม่โดนแดดมากใช่ไหมคะ
โดนแดดจัดไม่ได้ไม่
อ๋อค่ะ งั้นหนูขอลองทำได้ไหมคะ
ได้
ไหนทำไงคะเอาอันนี้ใส่ก่อน
กับมะพร้าวใส่ก่อน พอประมาณ
ใส่เยอะไหมคะ อันนี้พอไหมคะเนี่ย
พอแล้ว
ใส่นี่เหรอคะใส่กับมะพร้าว ต้องกดแน่นไหมคะเนี่ย
พอดีๆ
อ๋อแล้วก็ใส่ปุ๋ยเหรอคะ
ใส่ปุ๋ยรองหน้าสักหน่อย สัก 4-5 เม็ด
กดแน่นแค่นี้พอไหมคะ
พอแล้ว
อ๋อแค่นี้ก็เสร็จแล้วเหรอคะ
อันนี้เกษตรปลูกง่าย
แล้ว บางทีได้ชำไหมคะหรือว่าตัดเป็น หน่อออกมา
ตัดออกมาทำเลย
อ๋อค่ะ งั้นหนูขอสำรวจรอบๆร้านได้ไหมคะ
ได้
ค่ะ ค่ะ เมื่อกี้เราก็ได้ไปลองปลูกแล้วค่ะแล้วคราวนี้เราก็จะไปสำรวจดูรอบๆร้านนะคะว่า มีต้นอะไรบ้างมีสับปะรดสีพันธุ์อะไรบ้างค่ะ และบางต้นเราก็ไม่รู้ชื่อนะคะเพราะลืมถามคุณตา แต่ว่าสับปะรดที่นี่นี่ขายถูกมากเลยค่ะ โอ้โห สวยมากเลยอ่ะ นี่ต้นนี้สวยสีชมพูแบบออกแดงๆ150 บาทเอง นี่สวยอย่างนี้ต้องมีที่บ้านนะคะ แล้วก็เอ้ยเมื่อกี้เห็นเหมือนต้นกระบองเพชรน้อยๆต้องมาดู แต่ว่าร้านนี้ไม่ใช่มีแค่สับปะรดสีอย่างเดียวนะคะ มันก็อาจจะมีแบบ พันไม้ต้นกล้วยไม้ชนิดอื่นอยู่ค่ะ แต่ว่าส่วนมากจะเป็นสับปะรดสีนะคะ นี่กระบองเพชรเจอแล้ว น่ารักมากเลย นี่หุยอันนี้ ชอบมากเลยเนี่ยนี่สวยมาก หุยน่ารัก มันหลายต้นมากเลยอ่ะ ต้นนี้ก็สวยแต่ไม่กล้าจับอ่ะหนามเยอะมาก นะคะ
มีปุ๋ยขายด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะต้น น่าจะเอากาบมะพร้าวไว้ขายด้วย
มีกระถางด้วยนะคะ
แล้วก็มี ดินด้วย ส่วนมากคนตาน่าจะเอาไว้ทำเองแต่ว่าก็ขายนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ รอบๆร้านเห็นไหมคะมันก็จะมีแบบต้นแบบอื่น อันนี้ก็ต้นโป๊ยเซียนนะคะ เห็นไหมมันไม่ ร้านนี้ก็ส่วนมากเป็นแค่สับปะรดสี แต่ว่าไม่ใช่ว่ามีอย่างอื่นมีแต่ส่วนมากจะเป็นแค่สับปะรดสี เห็นไหม มีต้นอย่างอื่นด้วยไม่ใช่แค่สับปะรดสีนั่นเอง นี่ทำไมต้นสับปะรดสีตัวอันน้อยน่ารักมากเลยอ่ะ ต้นละ 35เองอ่ะ 3 ต้น 100อุ้ยถูกมากเลยน่ารัก
35 บาท สามต้นร้อย
นี่อันนี้ก็ต้นละ60เองอ่ะ ทำไมถูกจังชอบสีนี้สวยไหม
ไหน
สีชมพูอันนี้ก็สีชมพู น่ารักอ่ะ
นี่มีข้างบน
ก็จะมีแบบใส่เป็นรางไม้ด้วยที่อยู่ ก็จะเป็นกล้วยไม้ อันนี้เนี่ยแต่ก็เหมือนหายากมากนะคะ แต่ก่อนเนี้ยชอบปลูก ฉันก็ชอบปลูกเหมือนกันแต่ว่า ตอนนี้หายากมากก็อันนี้ก็เหลือ ไม่กี่ต้นนะคะอันนี้ก็กล้วยไม้ อันนี้แค่โซนกล้วยไม้เห็นไหมมันก็จะมีหลายแบบนิดนึง อันนี้ก็กล้วยไม้ ค่ะแล้วเราก็สำรวจ ร้านสับปะรดเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาปิดคลิปกัน แต่ก่อนจะปิดคลิปนั้นน่ะ ขอให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ กับช่อง Phakbung Channel นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนติดตามคลิปต่อไปของผักบุ้งด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้ บ๊ายบาย